ตัวนี้รถตัดหญ้านั่งขับกระทิงนครเกษตรยนต์นะครับ สีนี่ก็ตามสั่งนะครับ ตอนนี้7แรงม้าสตาร์ทกุญแจนะครับ7แรงม้าสตาร์ทกุญแจมีไดสตาร์ทนะครับ สตาร์ทกุญแจก็แค่บิดสวิตช์ ก็สตาร์ทติดเลยนะครับ อันนี้ก็มีเบรก มีคันเร่งอยู่ที่มือนะครับ เบาะของเราก็จะมีสปริง อยู่ใต้เบาะเพื่อความนิ่มนวลในการขับขี่นะครับ เวลา แล้วก็รับน้ำหนักด้วย รับน้ำหนักไม่เกิน150โลนะครับ ด้านหลังเราจะมีที่เสียบร่มให้ด้วยนะครับ มีร่มแถมทุกคันนะครับ พร้อมใบมีด มีสปริงนะครับ เวลาตกเวลาขับเร็วๆ พื้นที่ไม่เรียบเนี่ยช่วยได้เยอะ การทำงานก็คือมีแป้นเดินหน้า และแป้นถอยหลัง แป้นเดินหน้าของเราสามารถ ล็อกได้คือ Cruise Control นะครับ จะวิ่งตลอดเลยนะครับ เพียงแตะด้านบนมันก็จะหยุดล็อกรถจะหยุดทำงานนะครับ หัวตัดก็พับได้เวลาขนส่ง เคลื่อนย้าย ใบตัดก็เป็นใบอิสระนะครับ ตัวนี้ เป็นจาน หัวตัดกว้างอยู่ประมาณ60เซน65เซน ใบเป็นของรถเข็นเดินตาม รับได้กลับด้านได้2คมนะครับ มันก็จะมีตัวกันพัน มี cover ซ้ายขวานะครับ cover ข้าง ท่อไอเสียก็พ่นออกด้านข้างนะครับ ไม่ได้พ่นใส่เข้าหาคนขับนะครับ พ่นออกด้านข้าง ล้อก็เป็นล้อมอเตอร์คอร์สนะครับ ก็มีสีแดงสีเหลือง สีน้ำเงิน แล้วแต่สั่งนะครับ มีเครื่องย่อยกิ่งไม้ เดินหน้าถอยหลัง ปรับระดับก็มีตัวบิดนะครับตัวบิดล็อก หัวตัดพับได้ ตั้งฉากเลยนะครับ อิสระกับพื้นที่นะครับ เวลาวิ่งขึ้นไปบนเนินก็จะสวิงตัวได้อิสระ โดยที่หัวตัดยังทำงานอยู่ นะครับก็สนใจก็ ทักมาเบอร์ติดต่อที่ให้ไว้นะครับใต้คลิปนะครับ